สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะคุณผู้ชม วันนี้เรามาแบ่งปันบอนสีกัน ตอนแรกหนูกะว่าจะเป็นปีใหม่แล้วนะคะ พอดีเมื่อวานนี้พอดีข้าวสวนไปคัดออกมา ก็พอมีอยู่ค่ะ วันนี้ก็มาเลยมาแบ่งปันกันนะคะ คุณผู้ชมค่ะมีไม่มากค่ะคุณผู้ชม แต่ก็อยากแบ่งปันนะคะ แบ่งกันไปเลี้ยงก่อนปีใหม่ค่ะ คุณผู้ชม มาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ มาดูกันค่ะ
มาดูต้นแรกกันเลยนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าเทพเทวานะคะ นี่เทพเทวาบอนสีที่ชื่อดีมีความหมายมากๆเลย หมายที่น่าสะสมอีกต้นหนึ่งนะคะ คุณผู้ชมเขาสวยมากนะนี่ ที่จริงเขาจะโตได้มากกว่านี้อีกนะ อันนี้แต่หนูเพิ่งจะผ่าหัวเข้าไปนะ เทพเทวาเวลาเขากัดสีเขาจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ คุณผู้ชม อันนี้หนูเป็นแม่พันธุ์ของเขานะคะ อันนี้เป็นแม่พันธุ์ของเขาหนูมีลูกเขาแบ่งปันนะคะ คุณผู้ชมคะ นี่ลูกของเขาก็จะสวยประมาณนี้เลยแต่ละใบนี่ เขาเรียกว่าเทพเทวานี่3ใบใหญ่ๆเลยสูงคืบกว่านิดๆนะคะ คุณผู้ชมหนูมีอยู่6กระถางนะคะ ต้นละ100นะคะ คุณผู้ชมคะ ต้นละ100ค่าส่งต่างหากนะ ต้นละ100ค่าส่ง50 บาทนะคะ คุณผู้ชมคะนี่ก็เท่ากับว่าต้นละ150นั่นแหละเนาะเพราะว่ามันมีค่าส่งคุณผู้ชมดูดิเวลาเขากัดสีมาเขาจะสวยมากเป็นบอนที่ชื่อดีมีความหมายเขาจะเป็นสีชมพูแบบนี้เลยแล้วก็จะกัดเป็นสีขาวแบบนี้เลยนะคะ คุณผู้ชม นี่แต่ละใบสวยๆทั้งนั้นเลยหนูมีอยู่6ต้นนะคะ คุณผู้ชมต้นละ100นะค่าส่ง50 บาทนะคะ ก็จะเป็น150นะคะ คุณผู้ชม สวยๆแบบนี้เลยนี่ เวลาถ้าเขาโตเต็มที่มาใบเขาจะใหญ่เท่ากับฝ่ามือเราเลยนะคะ คุณผู้ชมและใบจะใหญ่แล้วก็จะเรียวนะคะ คุณผู้ชมคะนี่เป็นบอนที่ใบหนานะใบหนาก้านเขาแข็งแรงนะคะ คุณผู้ชมนี่ก้านเขาก็นี่จะแข็งแรงแบบนี้เลยนี่เห็นปะ นี่ก้านเขาแข็งแรงมากนี่ แล้วมาต่อด้วยต้นนี้อีกต้นหนึ่งอันนี้สวยมากค่ะคุณผู้ชมอันนี้เขาเรียกว่าเจ้าวังนะคะ คุณผู้ชมคะ อันนี้รู้สึกว่าหนูจะเหลืออยู่4ต้นมั้ง อันนี้เขาเรียกว่าเจ้าวังสวยมากก็ดูอันนี้150พร้อมส่งนะคะจะเป็นมีอยู่ 4-5 ใบนะนี่ 5-6 ใบมั้งนี่เจ้าวัง150พร้อมส่งนะคะ คุณผู้ชมคะเท่ากับว่าต้นนี้100เดียวนะค่าส่ง50 บาทนะคะ คุณผู้ชมก็จะเป็น150พร้อมส่งนะคะ คุณผู้ชมคะ สวยสวยแบบนี้เลยจะปีใหม่แล้วนะคะต้องจัด บอนสีสีสันจัดจ้านแบบนี้แหละเนาะสีแดงแรงฤทธิ์ค่ะคุณผู้ชมค่ะ <laughs> สวยเลยดูดิเปรอะสีเปรอะๆเลยค่ะคุณผู้ชม แล้วมาต่อด้วยต้นนี้อันนี้ลูกของเจ้าวังเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมแต่อันเนี้ยใบเขาจะมีตำหนิอยู่นิดนึงนะแต่ว่าฟอร์มใหญ่นะคะคุณผู้ชมค่ะนี่ฟอร์มใหญ่แล้วนะนี่3ใบค่ะคุณผู้ชมกัดสีแล้วนะ3ใบใหญ่ๆแบบนี้เลยอันนี้200พร้อมส่งนะคะคุณผู้ชมค่ะ อันนี้200พร้อมส่ง3ใบใหญ่ๆเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่ 3ใบใหญ่ๆเลยกระถาง6นิ้วนะคะคุณผู้ชมขาสูงเกือบคืบค่ะคุณผู้ชม นี่3ใบใหญ่ๆกระถาง6นิ้วนะอันนี้มีหัวแล้วนะคะคุณผู้ชม200พร้อมส่งค่ะลูกเจ้าวังนะคะคุณผู้ชมนี่สีสันของเขาเวลากัดสีแล้วอันนี้เขากัดสีเต็มที่แล้วนะคะคุณผู้ชมเขาก็จะสวยประมาณนี้เลยนี่ไม่หนำซ้ำเขาจะด่างอีกต่างหากนะคุณผู้ชมดูดิ ด่างเลย บอนสีนะถ้ามันด่างแบบนี้นี่นะคือมันอัพราคาได้อีกนะคะคุณผู้ชมแล้วมันก็จะหายากด้วยนะนี่200พร้อมส่งนะคะคุณผู้ชมคะ
มาดูต้นนี้นะคะคุณผู้ชมอันนี้ต้นแม่ของเขานะอันนี้เขาเรียกว่าเศรษฐีสุพรรณนะคะคุณผู้ชม นี่เขาเรียกว่าเศรษฐีสุพรรณเวลากัดสีมาเขาจะสวยแบบนี้เลยนะคะอันนี้เขากัดสีเต็มที่แล้วนะใบเขาจะใหญ่แบบนี้เลยนะคะคุณผู้ชมแล้วเศรษฐีสุพรรณนี่ดีอย่างหนึ่งคือเขาเป็นบอน ทรงพุ่มนะคะคุณผู้ชมคือเขาจะไม่ค่อยทิ้งใบเขาจะแทงยอดออกมาเรื่อยๆเลยนะคะคุณผู้ชมดูดิเวลาเขากัดสีเต็มที่มาจะสวยประมาณนี้เลย สวยมากค่ะคุณผู้ชมคะอันนี้เขาเรียกว่าเศรษฐีสุพรรณเวลาเขาแทงยอดมาเขาก็จะกัดสีออกมาเลยนะคะคุณผู้ชมคะความพิเศษของเศรษฐีสุพรรณพอแทงยอดออกมาก็จะกัดสีออกมาเลยแล้วจะไม่ทิ้งใบนอกจากว่าใบเขาแก่จัดแล้วเขาถึงจะทิ้งใบเป็นทรงพุ่มแบบนี้เลยนะคะคุณผู้ชมคนไหนที่ชอบบอนทรงพุ่มแบบนี้แนะนำเลยอันนี้หนูมีลูกเข้ามาแบ่งปันนะ มีลูกเข้ามาแบ่งปันในต้นนี้เลยค่ะ อันนี้เขากัดสีแล้วนะคะคุณผู้ชมคะอันนี้350พร้อมส่งนะอันนี้350พร้อมส่งสวยมากคนไหนที่แบบไม่อยากเอาไปลุ้นแล้วเนี่ยพร้อมสวยได้เลยนะคะคุณผู้ชมนี่ ฟอร์มใหญ่นะคะคุณผู้ชมอันนี้สูงคืบกว่า6 7 ใบนะคะคุณผู้ชมนี่ สวยๆแบบนี้เลยอันนี้เป็นกระถาง6นิ้วนะคะคุณผู้ชมเวลาหนูส่งให้หนูก็จะใส่ตะกร้าไปนะเพราะว่าฟอร์มเขาใหญ่นะคะคุณผู้ชม นี่ฟอร์มเขาใหญ่หนูก็จะใส่ตะกร้าไปอันนี้350นะคะคุณผู้ชมนี่ดูดิเขาด่างอีกต่างหากเลยสวยมาก350พร้อมส่งนะคะรวมส่งแล้วนะคะคุณผู้ชมไม่ต้องเสียค่าส่งแล้วอันนี้เขาเรียกว่าเศรษฐีสุพรรณสวยๆแบบนี้เลยไม่ต้องไปลุ้นแล้วค่ะคุณผู้ชมพร้อมสวยได้เลยต้องต้นนี้เลย350พร้อมส่งส่งตะกร้านะคะใส่ตะกร้าส่งนะคะหรือคนไหนที่ว่ามันราคามันสูงไปเอาลดมาอีกหน่อยค่ะคุณผู้ชมอันนี้ก็พร้อมที่จะกัดสีแล้วนะนี่เริ่มที่จะกัดสีแล้วนี่เศรษฐีสุพรรณเหมือนกันหนูมีอยู่2ต้นนะนี่มีอยู่2ต้น มีอยู่2ต้นเศรษฐีสุพรรณอันนี้ต้นละ200พร้อมส่งนะคะคุณผู้ชมคะนี่ โตแล้วนะนี่ดูดิเขาพร้อมที่จะกัดสีแล้วนะคะถ้าไปเปลี่ยนดินให้เขาใส่กระถางให้เขาหน่อยเขาก็จะกัดสีแล้วนะคะคุณผู้ชมอันนี้กัดสีแล้วค่ะต้นนี้เล็กกว่าแต่กัดสีแล้ว200พร้อมส่งนะคะคุณผู้ชมเศรษฐีสุพรรณค่ะสวยๆแบบนี้เลยอยากได้โทรมาหาหนูนะ089 921 2579นะคะ นี่สวยๆประมาณนี้เลยอันนี้ต้นละ200นะคะ
อันนี้ต้นละ350พร้อมส่งเศรษฐีสุพรรณเหมือนกันนะคะนี่มาดูต้นนี้อันนี้สวยมากนะคะคุณผู้ชมอันนี้เขาเรียกว่าเอกราชนะคะคุณผู้ชมขานี่ เอกราชความสวยงามของเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะคุณผู้ชมนี่อันนี้ต้นแม่ของเขานะนี่เขาเรียกว่าเอกราชนะคะคุณผู้ชมเวลาเขาโตเต็มที่จะใบใหญ่กัดสีแบบนี้เลยอันนี้คือเขากัดสีเต็มที่แล้วนะคะคุณผู้ชม อันนี้หนูมีลูกมาแบ่งปันนะอันนี้ให้ดูต้นแม่มันก่อนนะเพราะว่าหนูผ่ามาจากต้นนี้นะคะคุณผู้ชมนี่เขาเรียกว่า เอกราชนะคะคุณผู้ชมสวยๆแบบนี้เลย นี่หนูมีลูกเข้ามาแบ่งปันนะคะคุณผู้ชมขา นี่มีลูกเข้ามาแบ่งปันอันนี้ต้นละ120พร้อมส่งนะคะนี่ ต้นละ120พร้อมส่งนะนี่เขาเริ่มกัดสีแล้วนะดูดิสวยงามมากเลยค่ะคุณผู้ชมขาอันนี้เขาเรียกว่าเอกราชอยากได้โทรมาหาหนูนะคุณผู้ชมขา นี่โทรมาหาหนูได้เลย สวยๆแบบนี้เลยมีอยู่2ต้นที่เอามาแบ่งปันนะคะคุณผู้ชม สวยๆแบบนี้เลย มาดูต้นนี้นะคะคุณผู้ชมขาอันนี้เขาเรียกว่า นางสุชาดานะคะนางสุชาดานี่เป็นบอนอยู่ในพุทธประวัตินะคะที่ว่านางสุชาดานี่ที่ใส่บาตรถวายข้าวแด่พระพุทธเจ้านะคะนี่ชื่อดีมีความหมายมากๆเลยคนไหนเอาไปเลี้ยงครอบครองไว้นะคะเป็นสิริมงคลสำหรับตัวเองมีแต่เรื่องดีๆเข้ามานะคะหนูมีอยู่2ต้นนะคะคุณผู้ชมอันนี้สวยค่ะดูอันนี้เขากัดสีเต็มที่แล้วนะคะเขาจะโตได้มากกว่านี้อีกนะใบเขาอาจจะใหญ่เท่ากับฝ่ามือเราเลยนะคะคุณผู้ชมอันนี้สูงคืบกว่านะนี่หนูมีอยู่2ต้นสูงคืบกว่ากระถาง4นิ้วนะถ้าเปลี่ยนกระถางให้เขาเขาพร้อมสวยได้เลยค่ะอันต้นนี้180นะคะนี่เขากัดสีแล้วต้นนี้180พร้อมส่งต้นนี้150พร้อมส่งนะคะมีอยู่2ต้นนะคะคุณผู้ชมคะอยากได้ต้นไหนก็เลือกเอานะอยากได้บอนที่ชื่อดีมีความหมายแบบนี้ก็โทรหาหนูนะคะคุณผู้ชม 0899212579 นะคะคุณผู้ชม มาต่อด้วยต้นนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ นี่ต้นนี้นี่สวยมากอันนี้เขาเรียกว่าพรานบุญนะคะคุณผู้ชมค่ะ พรานบุญเป็นบอนที่ชื่อดีมีความหมายอีกต้นหนึ่งเวลาเขาโตมาเต็มที่คุณผู้ชมค่ะเขาจะเป็นสีแดงขีดขีดขีดรอบใบเลยนะคะคุณผู้ชมต้นแม่เขาสวยมากแต่หนูไม่ได้เอาต้นแม่เขามาให้ดูอันนี้หนูเหลือต้นสุดท้ายแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะพรานบุญนี่หนูเหลือต้นสุดท้ายแล้ว อันนี้หนูขายอยู่ที่150พร้อมส่งนะคะนี่150พร้อมส่งนะคะพรานบุญค่ะคุณผู้ชมค่ะสวยๆแบบนี้ทักมาหาหนูนะ 4-5 ใบค่ะคุณผู้ชมนี่ เขาสวยประมาณนี้เลยบอนชื่อดีมีความหมายนะคะคุณผู้ชม แล้วมาต่อด้วยอันนี้อันนี้สวยมากค่ะคุณผู้ชมค่ะอันนี้เขาเรียกว่าบอนใบไผ่เขียวนะคะคุณผู้ชมดู ไอ้ตรงไอ้นี่เขาจะเป็นแบบนี้เลยคุณผู้ชมค่ะสวยใบเขาแข็งแรงมากนะคะคุณผู้ชมค่ะอันนี้หนูเลี้ยงธรรมชาตินะพอดีหนูคัดออกมาจากสวนหนูก็เลยเอามาแช่น้ำไว้ค่ะคุณผู้ชม นี่สวยมากอันนี้ ขายอยู่ที่ 100นะคะ อันนี้100พร้อมส่งนะคะ คุณผู้ชม อันนี้100พร้อมส่งค่ะ คุณผู้ชมขาสวยๆแบบนี้เลยดู สวยมากมีอยู่2ต้นนะคะ คุณผู้ชม นี่อันนี้เหมือนกัน อันนี้ก็100พร้อมส่งเหมือนกันมีอยู่2ต้นนะคะ บอนใบไผ่เวลาถ้าเขาโตเต็มที่มาใบเขาจะเรียวเหมือนใบไผ่เลยนะคะ คุณผู้ชมขา บางทีถ้าสมมุติว่าปุ๋ยเขาดีอย่างเงี้ย ปุ๋ยเขาดีอย่างเงี้ยเขาก็จะกัดสีด้วยนะคะ คุณผู้ชม นี่ความสวยของเขาจะประมาณนี้เลยคุณผู้ชมขาต้นละ100นะคะ คุณผู้ชมขาต้นละ100พร้อมส่งนะคะ ต้นละ100นี่รวมส่งแล้วนะคะ คุณผู้ชมมีอยู่2ต้นนะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ คุณผู้ชม มาต่อด้วยต้นนี้อีกต้นหนึ่งอันนี้เขาเรียกว่าเจ้าวังเหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นลูกไม้เพาะเมล็ดนะคะ คุณผู้ชม ต้นนี้สวยมากสีสันของเขาจัดจ้านมากค่ะ คุณผู้ชม นี่ให้ดูเลยสีสันของเขาคุณผู้ชมดูดิ สีสันจัดจ้านมาก อันนี้150พร้อมส่งนะคะ คุณผู้ชมค่ะ150รวมส่งดูแต่ละใบเขากัดสีดูดิ อันนี้150อันนี้150รวมส่งนะคะ คุณผู้ชม อันนี้กระถาง4นิ้วนะ นี่หลายๆใบมากๆเลย กัดสีสวยๆแบบนี้เลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะ แล้วมาดูต้นนี้ อันนี้สวยมากค่ะ อันนี้ลูกเจ้าวังเหมือนกันนะคะ อันนี้ลูกเจ้าวังเหมือนกัน อันนี้จะเป็นบอนสีเปรอะนะ คนไหนที่ชอบบอนสีเปรอะๆแนะนำเลยค่ะ คุณผู้ชมไม่ผิดหวังแน่นอนเลย นี่ อันนี้ฟอร์มเขาใหญ่แล้วนะคะ คุณผู้ชม อันนี้180พร้อมส่งนะ นี่ฟอร์มเขาใหญ่และสูงคืบกว่ากระถาง4นิ้ว5ใบนะคะ คุณผู้ชม5ใบแบบนี้เลยนะ นี่ อันนี้180พร้อมส่งค่ะ สนใจก็โทรมาหาหนูนะ 0899212579 นะคะ คุณผู้ชม มาดูต้นนี้อีกต้นหนึ่ง อันนี้สวยค่ะคุณผู้ชมค่ะ อันนี้มันเป็นลูกไม้เพาะเมล็ดนะคะ ดาวเหนือผสมธาตุบางแก้วนะคะ คุณผู้ชมดูดิ ออกมาเป็นต้นนี้สวยค่ะ คุณผู้ชมดูดิ เนาะ หนูว่าสวยนี่ พื้นใบเขาจะเป็นสีน้ำตาล เวลาเขากัดสีก็จะเป็นแบบนี้เลย 4-5 ใบนะคะ แล้วก็อีก1หลอดนะคะ คุณผู้ชม1หลอดใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ คุณผู้ชมกระถาง4นิ้วนะ อันนี้100เดียวพร้อมส่งนะคะ คุณผู้ชม อันนี้100เดียวพร้อมส่งนะคะ คุณผู้ชมสวยๆแบบนี้เลยดู สวยมากเนาะ ใครเอาไปเลี้ยงนะไม่ผิดหวังแน่นอน เวลาเขาโตมาเต็มที่ใบเขาจะใหญ่เท่ากับใบบัวเลยนะคะ เนี่ย ลูกธาตุอะไรนะ ดาวเหนือผสมลูกของธาตุบางแก้วนะคะ คุณผู้ชม สวยงามแบบนี้เลย อันนี้มาให้ดูต้นแม่เขาก่อนนะคะ อันนี้ต้นแม่ของเขา อันนี้เขาเรียกว่าเป็นสร้อยสังวาลสร้อยสังวาลนี่ใบเขาใหญ่มากๆเลยเท่ากับใบบอนเลยนะ นี่ดูดิ ขนาดเขาโตยังไม่เต็มที่เท่าไหร่นะ ใบเขายังใหญ่ก็ได้ขนาดนี้เลยคุณผู้ชมดูเวลาเขากัดสี มันจะมีสองแบบนะ เวลาเขาแทงหลอดมาใหม่ๆจะเป็นแบบนี้ พอเขาโตมาหน่อยจะเป็นแบบนี้ พอเขาเริ่มแก่เขาจะเป็นแบบนี้ เป็นบอนสีที่น่าสะสมอีกต้นหนึ่งมากๆเลยนะคะ อันนี้หนูมีลูกเขาแบ่งปันนะคะ คุณผู้ชม หนูมีลูกเขาแบ่งปันนะนี่ สร้อยสังวาลนะคะนี่ หนูมีลูกเขาแบ่งปัน นี่ลูกเขานะคะคุณผู้ชม อันนี้ลูกเขาต้นละ100พร้อมส่งนะคะคุณผู้ชมคะเวลาเขาโตมาเต็มที่เราไปเปลี่ยนกระถางเขาโตมาเต็มที่เขาก็จะสวยเหมือนแม่เขาแบบนี้เลยนะคะคุณผู้ชมนี่ อันนี้หนูผ่าหัวของเขาผ่าหัวเขานะคะคุณผู้ชมสร้อยสังวานนี่หนูผ่าหัวของเขานะ นี่ได้มา2ต้นค่ะคุณผู้ชม ได้มา2ต้นนะคะคุณผู้ชมคะต้นละ100พร้อมส่งนะคะคุณผู้ชมจะสวยๆประมาณนี้เลยอันนี้เขาก็เริ่มกัดสีแล้วนะเนี่ยเป็นจุดขาวๆแล้วนะคะคุณผู้ชมดู นี่ก็เป็นจุดขาวๆแล้วต้นละ100พร้อมส่งนะคะเนี่ยสร้อยสังวานนะ นี่อยากได้บอนสวยๆแบบนี้โทรมาหาหนูนะคะคุณผู้ชม เวลาเขากัดสีเขาก็จะสวยเหมือนแม่เขาประมาณนี้เลยนะคะคุณผู้ชมไม่ผิดหวังหรอกค่ะถ้าใครซื้อต้นนี้ไปนะต้นละ100พร้อมส่งนะคะคุณผู้ชม มาต่อด้วยต้นนี้ต้นนี้หายากมากนะคะคุณผู้ชมขา หายากมากเขาเรียกว่า เทพกนกนะคะคุณผู้ชม มันเป็นบอนสีที่หายากแล้วก็ชื่อดีมีความหมายมากๆเลยเทพกนกนะคะคุณผู้ชมใครมีครอบครองไว้ไม่เสียใจแน่นอนไม่ผิดหวังแน่นอนชื่อดีมีความหมายค่ะคุณผู้ชม4ใบนะ อันนี้200พร้อมส่งนะคะคุณผู้ชมคะเพราะว่า มันหายากค่ะคุณผู้ชมมันหายากหนูมีอยู่ต้นเดียวนะนี่หนูแยกมาจากต้นแม่ของเขานะคะคุณผู้ชมเขาเรียกว่าเทพกนกนะคะคุณผู้ชมนี่สวยมากเวลาเขาโตมาเต็มที่ใบเขาจะใหญ่ได้มากกว่านี้อีกแล้วเวลากัดสีเขาจะกัดสีเป็นแบบนี้เลยนี่นะคะคุณผู้ชมดูสวยค่ะคุณผู้ชมดูไม่ผิดหวังแน่นอนเลยเวลาเขากัดสีเต็มที่มาดูแล้วก้านของเขาก็จะเป็นสีชมพูแบบนี้ชมพูแดงแบบนี้เลยนะคะก้านของเขานี่เขาเรียกว่าเทพกนกเป็นอีกบอนสีหนึ่งที่น่าสะสมมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมชื่อดีมีความหมายนะ นี่ แล้วมาต่อต้นนี้ต้นนี้สวยค่ะคุณผู้ชมอันนี้เขากัดสีแล้ว กัดสีแล้วเดี๋ยวถ้าสมมติเขาโตเต็มที่เขาจะใบใหญ่ได้มากกว่านี้แล้วพื้นใบเขาจะเป็นสีชมพูม่วงจุดขาวอย่างนี้เลยนะคะคุณผู้ชมคะนี่เขาเรียกว่าศิลานักปราชญ์นะคะเป็นบอนสีที่ชื่อ ดีมากๆเลยแล้วก็เป็นบอนสีที่น่าสะสมนะคะคุณผู้ชมเขาเรียกว่าศิลานักปราชญ์อันนี้หนูมีอยู่2ต้นนะคะคุณผู้ชมต้นละ220นะพร้อมส่งนะคะคุณผู้ชมต้นละ220พร้อมส่งหมดแล้วหมดเลยนะคะคุณผู้ชมคะหมดแล้วหมดเลยหมดแล้วหมดเลยไม่มีแล้วนะอันนี้หนูคัดมา ได้เท่านี้แล้วนะคะคุณผู้ชมคะนี่สวยๆเลยศิลานักปราชญ์อยากได้โทรหาหนูนะคะคุณผู้ชม มาต่อด้วยต้นนี้อีกต้นหนึ่งต้นนี้สวยมากเขาเรียกว่ายักษ์กูเปลันนะคะยักษ์กูเปลัน เวลาเขากัดสีมาเต็มที่เขาจะเป็นแบบนี้นะคะคุณผู้ชมดูดิสวยมากนี่แทงหลอดมาใหม่แล้วความสวยของเขาคือใบเขาจะมันแบบนี้เลยนะคะคุณผู้ชมเหมือนเราเอาน้ำมันมาทาเลยนะแต่จริงๆไม่ใช่นะคะคุณผู้ชมนี่ แต่ละใบสวยๆทั้งนั้นเลยใบจะเงาแบบนี้เลย บอนที่ชื่อดีมีความหมายมากๆเลยนะที่น่าสะสมนะคะมีแต่สิ่งดีๆมาสู่บ้านเราอะไรอย่างเงี้ยนี่ ค่ะมีไว้ครอบครองไม่ผิดหวังค่ะมีแต่สิ่งดีๆนะคะคุณผู้ชมอันนี้หนูมีต้นเขาแบ่งปันนะเอาพามาให้ดูต้นแม่ของเขาก่อนต้นแม่ของเขาก็จะสวยประมาณนี้เลยเวลาเขากัดสีเต็มที่มาเนาะ สวยมากๆคุณผู้ชมอันนี้หนูมีลูกเขาแบ่งปันนะอันเนี้ยต้นละ120พร้อมส่งนะคะหนูมีอยู่3ต้นนะนี่เขาเริ่มกัดสีแล้วนะคะคุณผู้ชมสูงคืบกว่านะสูงคืบกว่าอยู่ที่กระถาง4นิ้วนะคะคุณผู้ชมเขาเริ่มกัดสีแล้วทุกต้นแล้วนะคะเนี่ยนี่ก็เริ่มกัดสีละอันนี้ก็เริ่มที่จะกัดสีละ หนูมีอยู่3ต้นนะคะต้นละ120พร้อมส่งนะนี่เขากัดสีแล้วนะ นี่ดูดิเขาเริ่มที่จะกัดสีแล้วเห็นป่ะเนี่ย อันนี้ต้นแม่ของเขาอันนี้ต้นลูกของเขาต้นละ120พร้อมส่งนะคะสนใจก็โทรมาหาหนูนะยักษ์กูเปลันบอนที่ชื่อดีมีความหมายมากน้อยคนที่จะมีนะ มาดูอันนี้นะคะอันนี้เขาเรียกว่าชายชนนะคะคุณผู้ชมคะ อันนี้ชายชนซื้อชายชนต้นนี้ แถมเพชรพันล้านนะคะคุณผู้ชมนี่กำลังกัดสีเลยสวยมากดูดิ3ใบนะคะนี่แถมเพชรพันล้านนะคะคุณผู้ชม นี่3ใบแบบนี้เลยนะคะนี่ ซื้อชายชนแถมเพชรพันล้าน นี่ฟอร์มเขาใหญ่แล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะนี่ดูฟอร์มเขาก่อนอันนี้เขาเรียกว่าชายชนนะคะนี่สวยงามค่ะคุณผู้ชม นี่แล้วก็เขาแทงหลอดออกมาอีกหลอดนึงแล้วเนี่ยแดงแจ๋เลยนะคะคุณผู้ชมค่ะนี่ หลอดเขาแทงออกมาแดงแจ๋เลยนะนี่สวยงามค่ะอันนี้250พร้อมส่งนะคะคุณผู้ชมแถมเพชรพันล้านให้ต้นหนึ่งนะนี่สวยงามค่ะคุณผู้ชมเขาแข็งแรงแล้วนะอันนี้ถ้าไปเปลี่ยนกระถางนี่เขาพร้อมสวยพร้อมโตได้เลยนะเพราะว่าอันนี้หนูยังใส่กระถาง4นิ้วอยู่นะคะขนาดใส่กระถาง4นิ้วนี่ดูดิ เขายังกัดสีได้แดงแจ๋แบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชมสวยงามนะคะเนี่ยอยากได้โทรหาหนูนะ250พร้อมส่งค่ะคุณผู้ชมค่ะ089 921 2579นะคะคุณผู้ชม สวยๆแบบนี้เลยค่ะ
ก็หลังจากที่พามาดูบอนสีสวยๆแล้วนะคะคุณผู้ชม ถ้าคนไหนอยากได้ก็โทรหาหนูนะ 0899212579 นะคะคุณผู้ชมค่ะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูหน่อยเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของหนูนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะคะคุณผู้ชมค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า งามหลายเนาะ โอเค